สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชนะ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับเนาะที่บางพื้นที่ก็มีนะบางพื้นที่ก็ไม่มีเลยสำหรับพืชชนิดนี้คนอีสานบ้านผมจะรู้ดีเลยนะครับเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรมีประโยชน์ในเรื่องใดบ้าง ไปดูกันเลยครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรไปดูกันแล้วครับ นี่เลยครับมันอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะทุกท่านเนาะวันนี้อาจจะมีลมที่แรงนิดนึงนะครับเนาะผมก็จะถ่ายทำด้วยกับธรรมชาติที่แบบธรรมชาติจริง ๆ เลยนะครับเนาะไม่มีการตัดต่อตัดเสียงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเนาะเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านเรานี่แหละจะดีที่สุดผมว่าเนาะอันนี้ก็ไม้ไผ่บ้านนะ เสียงไม้ไผ่บ้านก็จะดังนะครับนะดังแบบ เพราะๆนิดนึงนะครับเนาะผมก็จะพาพี่น้องมาดูกับพืชอีกชนิดหนึ่งที่ผมจะพาพี่น้องมาเจอในวันนี้เลยนะครับเนาะ พืชชนิดนั้นอยู่ข้างหน้าผมนี่เองเลยนะทุกท่านเนาะทุกท่านเห็นต้นเขาหรือยังนะครับเนาะต้นสูงๆต่างงานอย่างนี้เลยนะ นี่เลยนะ ลักษณะต้นลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้เลยนะและลักษณะดอกก็จะเป็นอย่างนี้ ผมก็จะพาพี่น้องไปลงไปดูกันนะ ต้นนี้ดูชื่อของเขากันก่อนนะ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นเปล้าใหญ่นะครับเนาะหรือที่คนอีสานบ้านผมรู้กันว่าใบเปล้านะครับเนาะสามารถไปย่างหรืออังไฟในสำหรับคนที่นะเกิดอุบัติเหตุรถล้มอะไรประมาณนี้เลยนะ มันจะมี2สายพันธุ์นะต้นเป้าใหญ่และเป้าเล็กนะครับเนาะแต่สรรพคุณทางยามันจะต่างกันนะ ทุกท่านต้นเป้าใหญ่ก็สรรพคุณทางยาอีกอย่างหนึ่งนะส่วนต้นเป้าเล็กก็สรรพคุณทางยาอีกอย่างหนึ่งทำไมถึงเรียกต้นเป้าใหญ่นะครับมันจะมีลำต้นที่สูงใหญ่มากเลยนะครับเนาะต้นเป้าใหญ่ดูง่ายมากนะมาดูนะในเรื่องนะครับเนาะลักษณะลำต้นของเขานะ และลักษณะใบนะครับเนาะลักษณะใบทั่วไปนะ ต้นเป้าใหญ่และเป้าเล็กนะครับไม่ต่างกันเลยนะ ลักษณะใบก็จะคล้ายๆกันนะ ใบจะเป็นอย่างนี้นะจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับเนาะสำหรับต้นเปล้านะ มีกลิ่นหอม หลังใบก็จะลักษณะนี้มาดูในเรื่องลำต้นกันก่อนนะลำต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะสำหรับต้นเปล้าใหญ่นะลำต้นจะขึ้นต้นใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยทุกท่านนะ นี่นะ อันนี้คือต้นเป้าใหญ่แน่นอนนะครับเนาะ เป็นต้นสวยๆสูงๆอย่างนี้นะ ทุกท่านในเรื่องนะครับเนาะกรณียอดอ่อนก็จะคล้ายกันไม่ต่างกันเลยกับเป้าเล็กนะครับเนาะนี่เลยนะ ในเรื่องสรรพคุณทางยามีเยอะจริงๆเลยนะทุกท่านเนาะสำหรับต้นเปล้าใหญ่นะ สรรพคุณทางยาของเป้าเล็กก็เหมือนกัน แต่สรรพคุณมันต่างกันนะ ทุกท่านนะให้แยกให้ออกก่อนนะ ผมก็จะพาพี่น้องมาแยกให้ออกก่อนนะ ดูในเรื่องนะครับเรามาดูในเรื่องลักษณะดอกและลักษณะผลของเขากันก่อนนะ ลักษณะดอกจะเป็นอย่างนี้ทุกท่านนะสำหรับต้นเป้าใหญ่นะ ผมจะทำให้เห็นภาพชัดๆก่อน อันนี้มาดูลักษณะผลของเขากันก่อน ผลจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้ออกตามช่อดอกนะ ทุกท่านนะ อันนี้ก็ผลไปเรื่อยๆนะ ส่วนดอกนะครับเนาะ ดอกจะอยู่ตรงปลายอย่างนี้นะ อันนี้คือลักษณะดอกของเขานะสำหรับต้นเปล้าใหญ่นะครับเนาะลักษณะดอกจะเป็นอย่างนี้ หลายท่านก็คงนะครับ อาจจะยังไม่รู้เลยนะว่าเขามีลักษณะดอกและลักษณะผลยังไง ลักษณะผลของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนาะเรียงรายขึ้นมาอย่างนี้นะ ในเรื่องสรรพคุณทางยานะครับ ผมก็จะพาพี่น้องลงลึกไปดูในเรื่องสรรพคุณทางยาของต้นเป้าใหญ่มันมีอะไรกันบ้างนะ ผมจะพูดในเรื่องนะครับสรรพคุณเป็นหัวข้อดีกว่าเนาะแต่ก่อนที่จะไปทำเป็นยาพี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ดีนะครับเนาะหรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทยอยู่ดีเอาสรรพคุณนะครับแต่ละหัวข้อกันนะแก้ปวดท้องเนาะช่วยขับน้ำคาวปลานะขับเลือดผู้หญิงหลังคลอดนะครับเนาะแก้วิงเวียนศีรษะช่วยเลือดลมให้ไหลเวียนดีนะครับเนาะแก้อาการฟกช้ำใช้บำรุงชะล้างบาดแผลนะในเรื่องสรรพคุณทางยาของเขาก็มีเยอะเหมือนกันเลยนะครับเนาะ ในเรื่องสรรพคุณทางยาอื่นๆนะครับเนาะใช้ชำระล้างบาดแผลแก้เหน็บชาใช้เป็นยาขับถ่ายแก้ลมแก้ท้องผูกนะครับเนาะแก้โรคริดสีดวงทวารรวมแม้กระทั่งแก้โรคริดสีดวงลำไส้นะช่วยขับหนองให้ตกได้ดีนะครับน้องในลำไส้ได้นะช่วยขับพยาธิไส้เดือนได้อีกนะแก้ปวดข้อปวดอักเสบเนาะแก้ไข้ช่วยย่อยอาหารแก้เลือดร้อนอะไรประมาณนี้ช่วยกระจายเลือดลมนะทำให้เลือดร้อนกลายเป็นเลือดเย็นนะครับเนาะแก้ร้อนในกระหายน้ำได้หมดเลยแก้ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อขับปัสสาวะทางเดินปัสสาวะแก้โรคเหน็บชานะครับเนาะช่วยทำให้ท่อน้ำเหลืองให้แห้งได้นะครับเนาะรักคุทราชอะไรประมาณนี้รักษาโรคคุทราชนะครับเนาะ ได้หมดเลยนะแต่ต้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยอยู่ดีนะก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับเนาะนี่เลยผมก็ถ่ายแบบตามธรรมชาติธรรมชาติให้พี่น้องได้ดูกันเลยนะ ผมเป็นคนที่รักธรรมชาตินะครับเนาะชอบธรรมชาติจริงๆนะ นะครับเนาะไม่มีการตกแต่งคลิปใดๆทั้งสิ้นเลยนะสดๆร้อนๆเลยนะรวมแม้กระทั่งนะช่วยแก้โรคผิวหนังผดผื่นคันนะครับเนาะช่วยขับลมช่วยเจริญอาหารนะครับเนาะรวมแม้กระทั่งแก้ท้องเสียแก้คันตามตัวแก้ลมจุกเสียดนะแก้ขับเสมหะบันเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงโลหิตบำรุงธาตุนะรวมแม้แก้กระทั่งเมาเอียนอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับเนาะอันนี้คือต้นของเขาเนาะลักษณะต้นก็จะสูงต่างหากอย่างนี้เลยนะอันนี้มันเป็นต้นเปล้าใหญ่นะครับเนาะผมก็พูด ลงลึกกว่านี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะมัน สถานที่ถ่ายมันก็อยู่ในสถานที่จริงนะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถนะครับเนาะ ใช้มีดกระเทาะเปลือกหรือ อะไรล่ะฟันให้เห็นแก่นได้อะไรประมาณนี้ผมไม่ทำลายธรรมชาตินะครับเนาะแต่ถ้าจะลงลึกจริงๆก็จะประมาณนี้เลย มาดูในรูปแบบการใช้นะครับเนาะ เล็กๆน้อยๆเลยนะใช้เป็นยาตามที่ผมตามตำราที่ผมศึกษาข้อมูลมาเช่นกันนะครับเนาะผมก็จะมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ดูกันนะสำหรับต้นเป้าใหญ่นะครับเนาะ ใช้บำรุงโลหิตแก้ท้องเสียแก้ปวดเมื่อยแก้ปวดข้อนะโดยใช้เปลือกต้นและใบนำมาต้มกับน้ำดื่มนะอันนี้ในกรณีนะครับเนาะใครที่เป็นตามที่ผมว่านะ นำเปลือกต้นนะครับตรงนี้เลยนะและใบของเขาเนาะมาต้มน้ำดื่มจะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะช่วยเจริญอาหารขับลมแก้น้ำเหลืองเสียแก้ มะเร็งลดคุดทราชแก้เหน็บชาแก้ปวดเมื่อยแก้โรคทางเดินปัสสาวะนะครับเนาะอันนี้ก็นำรากของเขามาต้มน้ำดื่มนะจะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับเนาะอันนี้โดยรวมเลยนะครับผมจะพูดเป็นเหมารวมเลยนะมันถึงจะกระชับนิดนึงเลยนะครับเนาะส่วนใช้เป็นยาบำรุงกำลังบำรุงธาตุแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้เข็มหาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ลมจุกเสียดโดยนำใบมาต้มกับน้ำดื่มนะครับเนาะนำใบตรงนี้เลยนะอันนี้เป็นต้นยางนา นี่เลยนะครับใบของเขานะใบของเขามาต้มน้ำดื่มจะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะ แก้เลือดร้อนช่วยย่อยอาหารโดยนำเปลือกนะครับเนาะและกระพี้มาต้มกับน้ำดื่มนะครับเนาะเปลือกตรงนี้เลยนะ กระพี้คืออะไรหรือจะให้ผมบอกตรงนี้พี่น้องก็อาจจะยังไม่เข้าใจเนาะหลายท่านเนาะเอาผมบอกเลยก็ได้เนาะกระพี้คือระหว่าง เปลือกและเนื้อไม้นะครับเนาะมันจะเป็นกระพี้ข้างในนะเขาเรียกอะไรล่ะนะอยู่ตรงในนี้นะครับเนาะระหว่างเปลือกและเนื้อไม้เขาเรียกกระพี้นะครับเนาะกระพี้อะไรประมาณนี้เนาะระหว่างเปลือกกับเนื้อไม้นะครับเนาะเนื้อชั้นในนะอันนี้ในกรณีนี้เลยนะครับเนาะ ส่วนใช้แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยใช้ทั้งต้นเปล้าใหญ่ผสมกับ ส้มรมต้นเล็บแมวนะครับหมากเล็บแมวบ้านเฮานี่แหละครับเนาะต้นมะดูกต้นตับเต่าโคกนะต้นมะเดื่ออุทุมพรนะครับเนาะต้นกระจายต้นนะกำแพง7ชั้นและต้นกระเจียนต้มกับน้ำดื่มใช้เป็นยาขับเลือด สตรีในหลังอาการคลอดนะครับเนาะหลังจากการคลอดบุตรนะคนสมัยก่อนจะนิยมใช้อย่างนี้เลยขับน้ำคาวปลานะครับเนาะในเรื่องนี้นะครับจะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะรวมแม้กระทั่งใช้แก้อาการฟกช้ำนะครับโดยการนำใบของเขามาย่างไฟแล้วนอนอะไรประมาณนี้คนสมัยก่อนนะหรือปัจจุบันก็ใช้เหมือนกันนะคนที่เกิดอุบัติเหตุรถล้มอะไรประมาณนี้จะใช้ในกรณีนี้เลยนะครับเนาะแก้วิงเวียนช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะครับเนาะเหมือน อย่างนี้เลยนะครับตามที่ผมพูดเลยนะ คนสมัยก่อนและคนปัจจุบันบางพื้นที่เขาก็จะช่วย ในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะในกรณีที่รถล้มอะไรประมาณนี้จะนำคนไปย่างแล้วนำใบเป้าไปอ่างไฟนะครับเนาะนี่มาผมจะซูมให้ดูนะลักษณะดอกของเขากันก่อนนะ นี่นะครับเนาะดอกของเขาจะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเนาะทุกท่านพี่น้องเนาะ ประโยชน์นะครับเนาะประโยชน์ของต้นเป้านะครับเนาะสามารถนะ นำใบของเขาเนาะไปรับประทานแทนอาหารได้นะครับเนาะเป็นอาหารมื้อว่างหรือกินกับป่นกับแจ่วอะไรประมาณนี้นะเป็นผักนะครับเนาะผักชั้นดีชั้นยอดเลยใครชอบกินนะครับเนาะนำไปอังไฟก่อนนะทุกท่านนะนำใบของเขาเนาะ ตรงนี้นะยอดอ่อนไปอังไฟนะครับเนาะให้อ่อนก่อนที่จะมารับประทานกับแจ่วกับน้ำพริก กับอะไรได้หมดเลยนะครับสำหรับ ทานร่วมกับน้ำพริกส่วนมากผมจะชอบทานร่วมกับน้ำพริกหรือนะครับน้องเกี๊ยวปลาดุกอะไรประมาณนี้คนอีสานบ้านผมจะเรียกป่นปลานะครับเนาะป่นปลานะอีสานบ้านผมจะเรียกทั้งสี่นะครับเนาะในกรณีนี้เลยนะ ส่วนชื่อแต่ละท้องถิ่นนะผมยังพูดไม่จบเลยนะทุกท่านเนาะบางพื้นที่ก็จะเรียกเป้าหลวงนะครับเนาะเป้าหลวงนะในบางพื้นที่เขาจะเรียกเป้าหลวงเป้าใหญ่นะครับเนาะ เปาะนะกำแพงเพชรจะเรียกห้าเยิงนะแล้วแต่จะเรียกไปแต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากจะอ้างอิงตามชื่อวิทยาศาสตร์จะดีกว่านะครับทุกท่านเนาะจะได้รู้กันเลยนะครับเนาะ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะผมก็มาให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับต้นเปล้าใหญ่นะครับเนาะหรือเป้าหลวงนั่นเองนะว่าเขามีสรรพคุณในทางยาในเรื่องใดกันบ้างนะเขามีสรรพคุณทางยาเยอะจริงๆเลยนะครับเนาะตามที่ผมศึกษาข้อมูลมานะและจำได้เลยนะว่าเขามีสรรพคุณทางยาในเรื่องนี้มันมีอะไรกันแน่นะผมไม่ใช่หมอนะครับเนาะผมเป็นไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นกับทุกท่านเท่านั้นนะครับเนาะเพื่อจะให้ทุกท่านนะไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมต่ออีกทีนะครับเนาะเมื่อเจอต้นเป้าใหญ่นะหรืออยากนำชื่อของเขาไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเช่นกันอันนี้ก็ได้เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมขอบคุณครับ